ชุมพรอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าไกลๆหน่อยนะครับ จากข้ามภาคไปนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะครับ ซึ่งการส่งเนี่ยต้นไม้ไม่ตายนะครับ ต้นไม้ยังเขียวสด ผมไม่เคย อย่างที่ผมบอกไม่เคยโดนเคลมจากลูกค้าเลยนะครับ เว้นแต่ว่าลูกค้านะครับ จะซื้อไปแล้วปลูกไม่โตนะครับ ก็จะมาซื้ออีกรอบนึงนะครับ แต่ผมบางทีผมก็แถมไปเลยนะครับ ก็คือคิดแค่ค่าขนส่งให้นะครับ ราคาต้นไม้ไม่เอานะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็วิธีการก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้มีมาสาธิตอะไรนะครับ วันนี้ก็มาตอบแทนคอมเมนต์ใต้ YouTube นะครับ เพราะว่าใน YouTube เนี่ยถามมาเยอะมากนะครับคำถามนี้เยอะมากนะครับ วันนี้ก็เลยมาไขข้อสงสัยให้กับท่านผู้ชมที่ชมช่องของผมอยู่นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับ เพราะช่วงนี้ว่างแล้วนะครับ ก็จะทำคลิปวิดีโอมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปถัดๆไปในรอบปีกว่านะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของผมครับ สวัสดีครับ